อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม Ghost พันทิปจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไปรับฟังกันเลย เรื่องพุทธังอาราธนังธัมมังอาราธนัง สังฆังอาราธนัง สวดเสร็จลองเปิดไฟที่หัวเตียงดู ปรากฏว่าไม่เจออะไร นี่มันเรื่องอะไรกัน ใช่ผีหรือเปล่า ทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ ขยับตัวก็ลำบาก พรางร่มสวดแผ่เมตตาต่อ แล้วเอามือควานค้นหา ของที่พอจะช่วยได้ในเวลาแบบนั้น ก็ไปเจอผ้ายันในกระเป๋าผืนหนึ่ง เพราะเกิดแผ่ไปแล้ว เขาไม่รับก็ซวยนะสิ สวดจบ สาธุสาธุ ก็มีเสียงเฮโลดีใจของผู้ชายดัง เฮ้เฮ้เฮ้ เหมือนกับดีอกดีใจรอดดังเข้ามาอีก พยายามคิดให้ได้ซะเป็นเสียงคน เรียกความกล้าเฮือกสุดท้าย หยิบข้าวของแล้ววิ่งออกจากห้องไปที่ล็อบบี้ทันที ในใจคืนไม่อยู่ที่นี่แล้ว เลยออกเดินไปเรื่อยๆ เจอที่พักสามที่ก็เต็มมันทุกที่ ตอนนั้นตีสอง และสุดท้ายก็ยอมจำนน ต้องกลับมาที่เดิม แต่ไม่เข้าไปนอนในห้องกับผีแล้ว งั้นก็นอนมันหน้าล็อบบี้นี่แหละ ที่ล็อบบี้แม้ไม่มีใคร เจ้าของจะเข้ามาตอนมีแขกโทรไปเรียกเข้ามาเช็คอินเท่านั้น อย่างน้อยก็ยังมีกล้องวงจรปิดเป็นเพื่อน ซ้ำยังมีโซฟาและพัดลมให้นอนได้ นอนจนกระทั่งฟ้าสว่าง แล้วถึงกล้ากลับเข้าไปเอาของที่เหลือในห้อง เนื่องจากว่าในห้องมีห้องน้ำแยกในห้อง ปรากฏว่าในห้องตรงหัวเตียงผมนี่ หันเข้ากับส้วมพอดีพอดี ฮวงจุ้ยไม่น่านอนเอาซะเลย